รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ต้นทุนที่เหลือในครึ่งปีหลังโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ก็เรียกว่าผ่อนคลายกว่าช่วงครึ่งแรกนะครับ โอ้โห ในจังหวะก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับ ดาวเนี่ยนะครับทยอยเดินเข้าภพอริกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าอ่วมทีเดียวนะครับอ่วมทีเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะจังหวะดาวนะครับก็เริ่มทยอยออกมาอยู่ที่ภพอื่นบ้างแล้วนะครับ ผ่อนคลายเยอะแล้วครับผ่อนคลายเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องราวก็จะยังมีแกนคล้ายๆเดิมนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยยังก็คงอยู่ในภพอริไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าดังนั้นเนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเพาะบ่มประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ คือไอ้ประสบการณ์ที่ว่าเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่า เป็นอะไรหรอกครับมันก็เป็นเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรายรอบตัวท่านนะครับ บางเรื่องเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากตัวเราเอง บางเรื่องเกิดขึ้นจากนิสัยในการเป็นการอยู่อะไรของตัวท่านนี่แหละนะครับ มันก็จะก่อให้เกิดสถานการณ์ขึ้นได้คือสถานการณ์เนี่ยบางที หรือเรื่องราวที่จะนำมาสู่ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันก่อเกิดได้จากหลายส่วน ส่วนสำคัญก็คือเกิดจากตัวท่าน ก็เรียกได้ว่า อะไรที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเนี่ยท่านก็จะ รับรู้ว่าสิ่งนี้ทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขัดเกลาตัวเองฮะให้รู้นะฮะในเรื่องต่างๆที่ควรรู้ เพื่อที่จะสามารถเลือกเฟ้นทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ อะไรที่เป็นโทษอะไรที่ไม่เหมาะที่จะทำต่อไปเนี่ยก็ทิ้งไปก็เท่านั้นเองนะครับ ก็แค่นี้นะเชื่อไหมครับ เรื่องง่ายๆ แต่ก็ ทำกันไม่ใช่ว่าง่าย <laughs> ก็กว่าจะผ่านกันมาได้นี่ก็โอ้โหพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าประสบการณ์นะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่ได้กันมาฟรีๆนะฮะมันต้องจ่ายกันด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ง่ายที่สุดก็จ่ายกันเป็นเงินแล้วครับนะฮะ มากสุดก็จ่ายกันด้วยเวลานะครับ บางทีหนักหนาหน่อยก็จ่ายกันด้วยความรู้สึกดังนั้นเนี่ย ก็อะไรที่เงินซื้อได้เนี่ยมันก็ไม่แพงจนเกินไป แต่เวลาที่เสียไปเนี่ยนะครับพยายามให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่เราเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นหากเราใช้มันน้อยหน่อยนะครับ ในการที่จะทำให้ได้ประสบการณ์ที่ดี หรือเรียนรู้สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยนะฮะให้สั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเพราะเราเหลือเวลาไปใช้อีกเยอะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกนี่ยิ่งหนักหนาครับ ยิ่งหนักหนานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า ตัดอกตัดใจได้เร็วนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่นะฮะใช้ ต้นทุนนะทางความรู้สึกและอารมณ์เนี่ยมากจนเกินไป ทีนี้เนี่ยนะครับจังหวะในช่วงที่ ดาวขยับเข้าสู่ภพสุภกรรมลาภะเป็นลำดับไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรียกว่าเมื่อผ่านประสบการณ์แล้วเนี่ยยังได้จังหวะที่เป็นประโยชน์นะครับดาวย่อยๆนะครับยังเดินดีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังจนต่อต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ถึงจะรู้สึกอึดอัดหน่อยกับภาวะที่เป็นอยู่นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเรื่องราวมันเยอะจังนะครับเรื่องยาวมันเยอะจริงนะฮะแต่ก็ยังได้รับผลได้นะครับได้รับผลดีอยู่นะครับที่ไม่ใช่ว่าโดนถ่ายเดียวนะครับดังนั้นก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่า แหมเอ้ยเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าเสียเปล่าแต่เพียงอย่างเดียวนะครับก็ต้องอดทนให้ผ่านขั้นตอนผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูผู้มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวผมเชื่อมั่นครับความรู้ความเป็น พฤหัสเนี่ยนะฮะจะช่วยนำพาชีวิตเนี่ยให้ไปข้างหน้าได้นะครับยิ่งตัวท่านเองเนี่ยเรียกได้ว่าแหมโดยธาตุแล้วเนี่ยเป็นธาตุไฟดังนั้นเนี่ย การคิดอ่านการเคลื่อนไหวการที่จะตัดสินใจทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างรวดเร็วกว่าคนอื่นนะครับคือหัวไวเรียนรู้เร็วทำอะไรได้ไวแต่ต้องบอกได้ไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ความเป็นไฟเนี่ย มันข้อดีมันก็มีคือมันเร็วแต่ข้อเสียมันก็คือบางทีมันเร็วไปดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า ปรับสัดส่วนกันให้พอเหมาะนะครับเรียกได้ว่าผสมกันให้กลมกล่อมเลยทีเดียวนะก็จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยประสบความก้าวหน้าในที่สุดนะครับ ใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ใช้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยให้ ดีนะครับเรียกว่าโอ้จะเป็นจังหวะที่ได้ฝึกเยอะได้ฝึกเยอะอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับจังหวะที่ฝึกเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ายัง เป็นช่วงที่ค่อนข้างยาวแต่ถึงจะบอกว่ายาวเนี่ยเดี๋ยวนี้ ปีหนึ่งเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วเพราะว่าเรื่องราวสถานการณ์อะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันมีเยอะมากหันมาอีกทีเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับหมดปีแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับให้ผ่านพ้นเรื่องราวให้มีประสบการณ์ให้พบความก้าวหน้าในชีวิตทุกๆท่านครับ